ค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะขอสอบลูกคิดเป็นครั้งที่2นะคะตอนแรกว่าจะไม่สอบ เดี๋ยวขอสอบสัก10ข้อนะคะ นักเรียนหยิบลูกคิดกับสมุดขึ้นมา แล้วก็เตรียมฟังคุณครูนะคะ แล้วก็ดีดตามที่คุณครูพูดแล้วใส่คำตอบลงไปนะคะ ในข้อ1ถึงข้อ10 ข้อ1ค่ะ5บวก5บวก4ลบ5ตอบค่ะ ข้อ2บวก5บวก3ลบ5ตอบค่ะ ข้อ3บวก5บวก2บวก2ตอบค่ะ ข้อ4บวก5บวก1ลบ5ตอบค่ะ ข้อ5บวก1บวก5ลบ5ตอบค่ะ ข้อ6บวก5บวก1ลบ5ตอบค่ะ ข้อ7บวก5บวก2ลบ5ตอบค่ะ ข้อ8บวก1บวก1บวก5ตอบค่ะ ข้อ9บวก5ลบ5บวก2ตอบค่ะ ข้อ10บวก3บวก1บวก5ตอบค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็จะถ่ายส่งในไลน์ส่วนตัวนะคะ แล้วนักเรียนก็จะกลับไปทบทวนบทเรียนตาม คลิปวิดีโอที่คุณครูแจ้งไว้ด้านล่างนะคะจะเป็นคลิปที่ไม่มีเสียงนะคะ แต่จะเป็นบอกเนื้อหาของการทบทวนบทเรียนเพื่อเราจะได้สอบในอาทิตย์หน้านะคะ ยังไงก็สวัสดีค่ะ